สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับ มาชมตัวนี้ครับกับ Toyota Corolla Altis นะครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสาม เลยครับ มือเดียวสวยๆ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ รถสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับ สีสวยเต็มภายในงามครับ ดูแลดีดูแลศูนย์ ใครสนใจอยากได้รถสภาพสวยๆนะครับ คันนี้เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ โฉม Minor Change นะครับ เป็นตัว G ลองชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ พวงมาลัย Multifunction Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ภายในเบาะหนังสีดำสภาพสวยๆเลยครับ โทนดำนะครับ ดำดุแรง หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ อึดถึกทนไว้ใจใช้ได้ยาวดูแลสบายครับ จัดไปครับกับคันนี้ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถอยู่ในสภาพที่ครบจบพร้อมใช้นะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครสนใจโทรเจรจามาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่มินบุรีนะครับ อยู่มินบุรี มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ รถสวยนะครับ สีสวยเต็มนะครับ คันนี้เก็บทุกระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน เอกสารครบนะครับ การันตีครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใด รถอยู่ในสภาพที่สวยๆนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ รุ่นนี้เป็นที่รู้กัน ไมล์แท้นะครับ สองแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ ไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใด เช็คศูนย์ดูแลดีมากๆนะครับ ภายในสวยสีข้างนอกก็งามๆเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รุ่นนี้อึดถึกทนแน่นอนนะครับ โฉม Minor Change ตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดแปด จี นะครับ ภายในโทนดำสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ กับราคาที่เปิดนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลรุ่นนี้ ถือว่าเป็นอะไหล่ที่หาได้ง่ายและก็มีเยอะครับ มีทั้งแท้เทียบเทียมนะครับ โดยรวมสวยนะครับ คันนี้พวงมาลัย Multifunction นะครับ เกียร์ขั้นบันได หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับ รถครบจบเอาไปใช้งานได้ครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวเช็คกันมาได้เลยครับ เครดิตดีนะครับ ออกรถศูนย์บาทเลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ นำมาฝากแล้วนะครับ เรื่องความทนทานไว้ใจได้ เรื่องอะไหล่หาง่าย ใช้ได้สบายใจ อึดถึกทนดูแลกันได้สบายใจ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Corolla Altis ครับ รถเดิมรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ ใครสนใจโทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดก็ได้นะครับ ไลน์มาครับ ติดต่อมาได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ